ครับสวัสดีครับผมมาสเตอร์วีรพงศ์ศรีเพชรครับเป็นผู้สอนรุ่นอายุ 13-14 ปีของทีม พัทยายูไนเต็ด ปีนี้ก็เป็นปีที่ 2สำหรับการนำทีมของผมนะครับก็มีความรู้สึกที่ ดีนะครับกับรายการ Youth League นะครับเด็กๆได้มีการพัฒนาได้เล่นเป็นระบบลีกก็สนุกด้วยแล้วก็มีความท้าทายก็มีหลายทีมที่เป็นทีมชั้นนำของทางภาคตะวันออกครับ ชุดนี้ก็เป็นเด็กใหม่ทั้งหมดที่เราคัดเข้ามานะครับตั้งแต่ ช่วง ก่อนเปิดภาคเรียนประมาณเดือนมกรานะครับแต่ว่ารวมทีมซ้อมกันก็ตั้งแต่ประมาณช่วงซัมเมอร์นะครับช่วงเดือนเมษา นะครับก็พยายามหารายการ ให้เขาเล่นก่อนที่จะแข่งรายการ Youth League ก็ถือว่ายังเด็กยังใหม่นะครับก็ต้องใช้เวลาในการ จูนปรับเข้าหากันนะครับเด็กใหม่ทั้งหมดนี้มีอยู่ประมาณ 20-25 คนนะครับก็ ถือว่าเราได้กินนอนอยู่ร่วมกันครับก็ คิดว่ามีความพร้อมระดับ หนึ่งนะครับ ความแข็งแกร่งของทีมก็ พอสมควรนะครับเด็กส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะมีรูปร่างร่างกายที่ดี นะครับแล้วก็มีความเร็ว แต่ยังขาดเรื่องทีมเวิร์กเพราะว่าต่างคนต่างมาเราเพิ่งมารวมกันครับ รูปแบบของทีมคงไม่ปรับเปลี่ยนอะไรมากคงเหมือนปีที่แล้วนะครับคือเราเล่นบอลในระบบทีมเวิร์กเล่นบอลกับพื้นนะครับ แล้วก็ อาศัยความเข้าใจร่วมกันนะครับนะเป้าหมายเดียวกันนะครับในการเล่นฟุตบอลแล้วก็จุดเด่นของทีมของปีนี้น่าจะอยู่ที่ความเร็ว ของ ผู้เล่นหลายๆตัวนะครับหลายๆตำแหน่งที่มีความเร็วแล้วก็รูปร่างค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับแต่ก็ยังมีบางตำแหน่งที่ ต้องอาศัยความสามารถเรื่องของระบบทีมเวิร์กมากกว่าความสามารถเฉพาะตัวนะครับก็ รวมๆแล้วคงไม่ต่างจากปีที่แล้วมากสำหรับตัวผู้เล่นในปีนี้นะครับความคาดหวังอาจจะก็อยากจะติดเข้าไป ในรอบของ final ในรอบของที่กรุงเทพนะครับ1 ใน 2นะครับเป้าหมาย สำหรับกำลังใจที่อยากจะได้รับจากแฟนทีมพัทยายูไนเต็ดนะครับคือเราอาจจะยังเพิ่งร่วมงานกันได้2 ปีแต่ก็ ยังอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งของทีมพัทยายูไนเต็ดสร้างความสำเร็จให้กับสโมสรนะครับส่วนทีมโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาก็คือเราทำกันมานานแล้วเพราะฉะนั้น แฟนทีมน่าจะเยอะนะครับในภาคตะวันออกนี้เพราะเป็นทั้งทีมระดับไทยลีกแล้วก็ ฟุตบอลนักเรียนที่อยู่ในระดับแนวหน้าของโรงเรียน ชั้นนำทั่วประเทศนะครับก็อยากให้ตามติด รับ ชมนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะครับ